เมื่อเจ้าของโมเตลในย่านชนบทจับแขกทุกคนที่เข้าพักมาฝังลงดิน ปลูกพวกเขาไว้ในสวนหลังบ้านเหมือนผักออร์แกนิกใช้อาหารวัวเป็นปุ๋ย แล้วขุนให้อ้วนจนถึงเวลาเก็บเกี่ยว เพื่อนำเนื้อรมควันมาแปรรูปขายไปทั่วเมือง วันนี้ลุงเท็ดพาสปอยหนังเรื่อง Motell Hell เป็นหนังปี 1984 เตรียมใจไว้ดี แล้วไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับ เบื่อไหมเวลาดูหนังแล้วภาพไม่ชัดเจอโฆษณามากวนใจ ลุงเท็ดมีโปรดีๆมาแนะนำนั่นก็คือ Netflix Premium โดยทีมงาน NF Theater ในราคาเริ่มต้นเพียง 139 บาทต่อเดือน จากปกติ 419 บาท มีทั้งหนังและซีรีส์ให้รับชมมากกว่า 10,000 เรื่อง ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ไทย เกาหลี รายการทีวีโชว์ สารคดี หรือแม้แต่อนิเมะสุดมันก็มีให้ชมครบทุกแนว รองรับทุกแพลตฟอร์มและทุกระบบ สามารถรับชมได้ตลอดเวลาโดยประวัติการดูไม่หาย วิธีสมัครก็ง่ายมากๆ มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ยกเลิกได้ตลอดเวลาไม่มีสัญญาผูกมัดมาคนเดียวก็สมัครได้ ใช้เพียงแค่ ID Line เท่านั้น การันตีได้ผู้ใช้งานมาแล้วมากกว่า 250,000 account สำหรับเพื่อนๆที่มาใช้บริการลุ้นรับรางวัล 50,000 บาททุกสิ้นเดือน จากกิจกรรม event theater ที่จัดมาแล้วมากกว่า 30 ครั้ง ใครที่กำลังมองหาบริการดีๆ ที่ไว้ใจได้ ไม่ลอยแพลูกค้าและมีตัวตนจริง สแกนหน้านี้ได้เลย NF Theater เปิดเรื่องมาที่เจ้าของโรงแรมนามว่าวินเซนต์และไอด้าน้องสาวของเขา อาศัยอยู่ที่โมเตลแห่งหนึ่งติดกับฟาร์มในรัฐทางใต้โดยห้องพักริมทางแห่งนี้มีชื่อว่า Motel Hello แต่ตัว O บนป้ายจะติดติดดับดับๆอยู่ตลอดทำให้บางทีความหมายก็เปลี่ยนเป็นห้องพักแห่งนรกและวินเซนต์ยังเป็นเจ้าของฟาร์มที่อยู่ข้างเคียงอีกด้วย ซึ่งมีเมนูขึ้นชื่อคือเนื้อรมควันที่ชาวเมืองกล่าวขานว่าอร่อยที่สุดในย่านนี้ แต่ความลับของวัตถุดิบเกรดพรีเมียมที่เขาใช้ก็คือเนื้อมนุษย์อบดินแล้วรมควัน ในทุกๆคืนวินเซนต์จะออกไปตรวจดูกับดักที่วางไว้ทั่วโมเตล เพื่อดักจับเหยื่อโง่เขลาที่บังเอิญพลัดหลงเข้ามา เช่นเดียวกับคืนนี้เขาขับรถออกไปลาดตระเวนบนถนนเลี่ยงเมือง และซุ่มรออยู่ในป่า เวลาเดียวกันรถคันหนึ่งได้แล่นผ่านมาพอดี ผู้โดยสารสองคนประกอบไปด้วยชายนามว่าโบ และเทอรี่แฟนสาวของเขา ก่อนพลาดเหยียบตะปูเรือใบจนทำให้รถพลิกคว่ำเป็นผลให้ทั้งคู่สลบเมื่อวินเซนต์ที่แอบดูอยู่ห่างไม่รอช้าลงไปจับตัวเหยื่อเหมือนกับจับสัตว์ทว่าเขากลับรู้สึกถูกชะตากับฝ่ายหญิง จึงพาฝ่ายชายไปทิ้งไว้ในสวนหลังบ้าน และพาหญิงสาวกลับไปที่โมเตลเพื่อช่วยให้ได้ฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บซึ่งทำให้ไอด้าไม่พอใจอย่างมากและต่อว่าที่วินเซนต์ดูเหมือนจะพิศวาสเธอเกินไป เพราะนอกเหนือจากไอด้าจะเป็นน้องสาวที่คลานตามกันมาแล้ว เธอก็ยังเป็นเมียของวินเซนต์ไปในคราวเดียวกัน ต่อมาหลังวินเซนต์ไปทำงานที่โมเตลก็รับแขกตามปกติและชิมเนื้อรมควันอัดแท่งที่เลื่องชื่อของตนที่ปราศจากสารกันบูด 100% โดยทั้งหมดนี้ขายในราคาเพียงแค่$3เท่านั้นซึ่งคู่ผัวเมียก็กล่าวชมว่าอร่อยถูกปากก่อนกว้านซื้อกลับไปแจกจ่ายให้คนที่บ้านได้ลิ้มลองเวลาเดียวกันลูกๆของพวกเขาก็บังเอิญไปวิ่งเล่นที่โรงนาแต่ทันทีที่เปิดประตูเข้าไปดูกลับต้องตกใจให้กับชิ้นส่วนของสัตว์ที่เรียงรายอยู่บนโต๊ะแต่ที่ขวัญผวาไปกว่านั้นคือมีชายสวมหัวหมูคนหนึ่งโผล่ออกมาแกล้งทั้งคู่จนตกใจกลัวและวิ่งหนีออกไปกลับไปขึ้นรถโดยไม่บอกพ่อแม่สักคำว่าเจออะไรมาก่อนที่พวกเขาจะบึ่งออกจากฟาร์มในเวลาไล่เลี่ยกันจากนั้นวินเซนต์ก็กลับไปที่สวนลับที่หากมองเพลินๆก็เหมือนรั้วต้นไม้ทั่วไปก่อนเปิดเพลงเพื่อสร้างความสุนทรีและลงมือทำงานอดิเรกที่เขาชอบ เช้าของอีกวันนายอำเภอบรูซก็แวะเวียนมาหาเขาคือน้องชายของวินเซนต์อีกคนที่ไร้เดียงสาและมีมารยาทดีงามที่สุดในบรรดา3คนแต่ต่างจากไอด้าตรงที่เขาไม่รู้ความลับของพี่ชายโดยหลังเข้ามาข้างในก็ตกใจที่พบคนแปลกหน้าอยู่ในบ้านเพราะเทอรี่ได้สติและลงมาพอดีเธอถามหาโบแฟนหนุ่มของตนวินเซนต์เลยบอกก็แฟนเธอตายในอุบัติเหตุรถคว่ำและเขาได้ฝังโบไว้ที่สวนหลังบ้านอย่างสมเกียรติเทอรี่ช็อกทันทีที่ได้ยินและโผล่เข้าไปกอดบรูซด้วยความโศกเศร้าซึ่งชายหนุ่มก็ให้กำลังใจและบอกว่าเวลาจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นและเนื่องจากเทอรี่ไม่มีที่ไปวินเซนต์จึงอนุญาตให้เธอพักที่นี่เป็นการชั่วคราวแต่แม้ภายนอกเขาจะตีหน้าเศร้าแต่ภายในกลับรู้สึกดีใจจนอดยิ้มไม่ได้บรูซตำหนิพี่ชายที่ก็ทำอะไรโดยพละการเนื่องจากเขาฝังศพพลเมืองโดยไม่ขออนุญาตอีกฝ่ายอ้างว่าตนมีสิทธิ์เต็มประดาเพราะโบเสียชีวิตในพื้นที่ของตนจากนั้นวินเซนต์พาเทอรี่ไปดูศพแฟนหนุ่มเธอเสียใจจนแทบรับไม่ได้และเฒ่าชราอ้างกับน้องชายว่าที่เขาทำแบบนี้ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะไม่อยากให้เทอรี่ต้องทนเห็นสภาพศพที่ไม่น่าดูของคนที่ตัวเองรัก ต่อมาขณะวินเซนต์ให้อาหารหมูอยู่ในฟาร์มเจ้าหน้าที่บ๊อบก็เดินทางมาตรวจสุขภาพตามนัดเขาเลยทิ้งให้บ๊อบตรวจสอบตามลำพังส่วนตัวเองเข้าไปในโรงฆ่าสัตว์แต่แล้วบ๊อบก็สังเกตเห็นรั้วแปลกๆที่ถูกสร้างห่างจากฟาร์มมากเกินไปซึ่งหลังมาตรวจสอบที่นี่บ่อยครั้งเขาก็ยิ่งทวีความสงสัยมากขึ้นทุกวันจึงแอบเข้าไปสอดส่องว่าวินเซนต์ทำอะไรอยู่ในโรงฆ่าสัตว์แต่อีกฝ่ายโผล่หัวออกมาพอดีในสภาพเปื้อนเลือดทำให้บ๊อบตกใจแล้วรีบแจ้งว่าสุขภาพหมู่ครบถ้วนดีทุกประการก่อนบึ่งกลับบ้านอย่างไม่รีรอ ตกเย็นขณะเทอรี่นั่งเศร้าอยู่หน้าทีวี วินเซนต์ก็เข้าไปปลอบโยนว่าอย่าคิดมากเพราะความตายคือสัจธรรมของชีวิตและหน้าที่ของคนข้างหลังคือต้องใช้ชีวิตต่อไป ซึ่งแน่นอนว่าเธอไม่ได้อยู่บนโลกนี้ตัวคนเดียวทำให้อีกฝ่ายรู้สึกสบายใจขึ้นมาบ้างและกล่าวขอบคุณที่วินเซนต์ดีกับเธอขนาดนี้ ตกดึกขณะวินเซนต์เดินตรวจตราความเรียบร้อย เขาเห็นรถคันหนึ่งแล่นเข้ามาจอดเงียบๆในเขตบ้านของตน ปรากฏว่าเป็นบ๊อบที่ย้อนกลับมาตรวจสอบเรื่องที่คาใจ และหลังปีนเข้าไปดู ก็พบว่ารั้วที่เขาเห็นในตอนแรก เบื้องหลังของมันคือแปลงปลูกพืชบางชนิดที่ผลผลิตถูกคลุมด้วยถุงผ้าอย่างดี แต่ประเด็นคือมันมีเสียงครวญครางและขยับเขยื้อนเองได้ เมื่อบ๊อบเปิดดูพลันต้องช็อกสุดขีดเพราะสิ่งที่เขาเห็นคือมนุษย์ถูกฝังทั้งตัว ซึ่งมีส่วนหัวเท่านั้นที่โผล่พ้นดิน และมันเหมือนกับว่าเหยื่อถูกตัดสายเสียงออกไป เพื่อไม่ให้กรีดร้องขอความช่วยเหลือออกมาได้ แต่ไม่ทันที่บ๊อบจะนำสิ่งที่เห็นไปเปิดโปงเจ้าของฟาร์มก็ฟาดเขาด้วยพลั่วจนสลบเมื่อเสียก่อน จากนั้นวินเซนต์ตระเวนล่าเหยื่อรายต่อไปได้วางกับดักหมีกลางถนน หลังจากรอคอยไม่นาน รถตู้ที่เต็มไปด้วยสมาชิกวงดนตรีที่ผียามาตลอดทางก็ติดกับเขาเต็มๆเป็นผลในยางระเบิดและพลิกคว่ำลงข้างทาง ปิดท้ายด้วยการที่วินเซนต์เอาแก๊สยาสลบไปรมควันให้พวกเขาหมดสติ แล้วก็ไปรับไอด้าไปร่วมสนุกด้วยกัน ระหว่างทางวินเซนต์บอกน้องสาวว่าตัวเองรู้สึกเพลิดเพลินไปกับการสรรหาวิธีใหม่ๆในการล่อลวงไอ้พวกโง่ให้ติดกับและเขามีความสุขอย่างมากที่งานอดิเรกได้กลายมาเป็นเงินจุนเจือครอบครัวชั้นดี ซึ่งน้องสาวก็เห็นดีด้วย และบอกว่ามันคืองานศิลปะรูปแบบหนึ่ง เมื่อถึงส่วนลาบทั้งคู่ช่วยกันเคลื่อนย้ายเหยื่อรายที่ 4 ไปฝังไว้ในสวน ซึ่งตอนนี้บ๊อบก็กลายเป็นหนึ่งในผลผลิตเช่นกัน วินเซนต์เอารถไถมาพรวนดิน และขุดลึกลงไปพอๆกับส่วนสูงของทั้ง 4 คน ก่อนบอกให้ไอด้าลงมือเพาะปลูกได้เลย แถมเขายังเรียกแทนตัวเหยื่อที่จับมาว่าสัตว์อีกด้วย เช้าของอีกวัน วินเซนต์ไอด้าบรูซและเทอรี่ออกไปนั่งปิกนิกที่ท้ายไร่และพูดคุยสัพเพเหระต่างๆ เมื่อเทอรี่เอ่ยชมเนื้อรมควันที่หอมหวานและถามความลับของสูตรนี้ อีกฝ่ายก็เล่าปูมหลังให้ฟังว่าเมื่อก่อนตระกูลเรายากจนอย่างมากไม่มีเงินแม้กระทั่งซื้อตู้เย็น จึงจำเป็นต้องใช้วิธีรมควันเพื่อถนอมอาหารและสัตว์หลายชนิดในละแวกนี้ ทั้งไก่กระต่ายปลาไหลหรือแม้กระทั่งกบก็ล้วนถูกนำมารมควันแทบทั้งสิ้นก่อนที่วินเซนต์จะเล่าเรื่องโจ๊กให้ฟังว่าเมื่อก่อนย่าของเขารำคาญเสียงหมาเห่าหอนในยามค่ำคืนตนก็เลยหุบปากมันด้วยการจับมาทำไส้กรอกรมควันเสียเลยบรูซจอมซื่อบื้อที่ไม่รู้ว่ามันคือเรื่องจริงก็เลยเล่าเสริมว่าหลังจากนั้นวินเซนต์ก็เสิร์ฟอาหารเย็นให้กับย่าและหลังจากเธอกินมันเข้าไปก็ชอบกับเนื้อที่นุ่มลิ้นโดยไม่รู้ตัวและทั้งหมดก็หัวเราะชอบใจ เว้นเพียงแค่เทอรี่ที่รู้สึกสะอิดสะเอียนกับเรื่องเล่านี้แต่เมื่อไอด้ากำลังเผลอหลุดปากถึงสูตรลับว่าวินเซนต์ผสมเนื้อหมูกับเนื้ออะไรผู้เป็นพี่ก็ต่อยท้องเต็มแรงและแก้ต่างไปว่ามันเป็นเครื่องเทศสูตรพิเศษที่บอกใครไม่ได้บรูซที่เห็นเทอรี่ตกใจกับเรื่องเล่านี้จึงพาไปพายเรือชมวิวที่ทะเลสาบและบอกว่าพวกเขาแค่พูดคุยคำๆเท่านั้นก่อนชวนหญิงสาวไปดูหนังด้วยกันในคืนนี้ซึ่งอีกฝ่ายก็ตอบตกลง ตกดึกวินเซนต์กับไอด้าไปที่แปลงผักมนุษย์และให้อาหารเหลวแทนปุ๋ยแก่พวกเขาผ่านกรวยที่สอดเข้าไปในลำคอแล้วก็พูดคุยกันว่าพรุ่งนี้เราจะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้หนึ่งคนซึ่งรอบนี้มีแต่ไขมันเยอะทั้งนั้นเวลาเดียวกันขณะบรูซและเทอรี่กลับจากดูหนังก็พบกลุ่มวัยรุ่นมั่วสุมผิดกฎหมายอยู่ข้างทางเขาจึงโชว์ power ด้วยการเข้าไปขับไล่ซึ่งหญิงสาวก็มองว่าเขาเท่อยู่ไม่น้อยต่อมาบนถนนเลี่ยงเมืองหญิงสองคนนามว่าเดบบี้และซูซีที่กำลังซิ่งรถกลับบ้านได้ถูกขวางด้วยฝูงวัวกลุ่มหนึ่งที่ทำให้ไปต่อไม่ได้แต่เมื่อเพ่งดูดีๆกลับพบว่ามันคือกล่องกระดาษที่ถูกสร้างขึ้นทั้งคู่รู้สึกไม่ชอบใจที่ถูกกลั่นแกล้งและซูซี่ก็ลงไปเคลื่อนย้ายมันด้วยความหงุดหงิดก่อนพลาดท่าถูกวินเซนต์ที่ซ่อนตัวอยู่จับตัวไว้ได้และเอายาสลบให้เธอดมแต่ดันปล่อยให้เหยื่อรายที่สองหลบหนีไปได้วินเซนต์จึงไม่พลาดที่จะไล่ตามไปติดๆขณะเดียวกันบรูซพยายามเกี้ยวพาราสีเทอรีแต่อีกฝ่ายที่ยังเสียใจกับการตายของผัวเก่าก็ไม่มีอารมณ์จะเล่นด้วยและจู่ๆวิทยุก็ดังขัดจังหวะปรากฏว่าเป็นเสียงของเดบบี้ที่ขอความช่วยเหลือพร้อมกับแจ้งเส้นทางที่กำลังถูกใครบางคนไล่ล่าซึ่งอยู่ห่างจากฟาร์มวินเซนต์ออกมา10 ไมล์บรูซที่ได้ยินจึงทิ้งความหื่นกระหายของตัวเองแล้วรีบปรี่ไปช่วยประชาชนที่กำลังตกทุกข์ด้านของวินเซนต์ที่กำลังไล่ล่าอย่างเมามันก็ตามไปประกบได้สำเร็จเดบบี้ที่หวาดกลัวสุดขีดจึงหมดสติไปเป็นผลให้รถลงข้างทางไปหยุดอยู่หน้าทะเลสาบเปิดช่องให้เขาจับตัวเธอออกมาได้ง่ายๆและวินเซนต์ก็ไม่พลาดที่จะทำลายหลักฐานด้วยการดันรถจนจมลงน้ำขณะเดียวกันรถของวูดจมลงไปในแอ่งโคลนทำให้ล้อฟรีและไปต่อไม่ได้บรูซเลยลงไปดันท้ายรถและให้เทอรี่คอยเร่งเครื่องจนท้ายที่สุดก็หลุดออกมาได้แต่ก็แลกมากับการที่เขาต้องเลอะไปทั้งตัวและในฝั่งของวินเซนต์นำเหยื่อรายใหม่ทั้งสองไปฝังลงดินเปลี่ยนพวกเธอเป็นมนุษย์ออร์แกนิกเหมือนกับเหยื่อก่อนหน้าและเข้าคิวเตรียมนำไปแปรรูปต่อไป ต่อมาเมื่อจัดการทุกอย่างเสร็จสิ้นก็เป็นเวลาเดียวกับที่บรูซเข้ามาส่งเทอรี่ในสภาพเนื้อตัวมอมแมมไปด้วยโคลนเขาซักถามวินเซนต์และไอดาเกี่ยวกับเสียงขอความช่วยเหลือทางวิทยุซึ่งอีกฝ่ายก็อ้างไปว่าคงเป็นแค่เด็กวัยรุ่นที่ก่อความวุ่นวายและเล่นตลกกันเท่านั้นจึงทำให้ทั้งคู่ที่เหนื่อยมาทั้งคืนรู้สึกโล่งใจและแยกย้ายกันไปนอน โดยหลังบรูซจากไปคู่รักคู่หนึ่งก็เข้ามาจองห้องพักเขาและเธอมีชื่อว่ากายและเอดีซึ่งแจ้งว่าพวกเขาต้องการห้องพักส่วนตัวที่อยู่ห่างจากลูกค้าคนอื่นๆเนื่องจากคืนนี้ทั้งคู่จะจัดงานปาร์ตี้สวิงเกอร์และไม่อยากส่งเสียงรบกวนผู้ใดก่อนชักชวนให้วินเซนต์และไอด้ามาร่วมสนุกด้วยกันซึ่งอีกฝ่ายก็ตอบตกลงแต่เมื่อถึงเวลานัดหมายและกายกับอีดิทก็เตรียมอุปกรณ์พร้อมสำหรับค่ำคืนสุดสยิววินเซนต์และไอด้าก็ตามมาสมทบพร้อมกับเชือกสองคนที่นึกว่าอีกฝ่ายมาร่วมเสพสุขด้วยจึงยินยอมให้พันธนาการแต่โดยดีก่อนที่พวกเขาจะให้ดมยาสลบอีกตามเคย เช้าวันรุ่งขึ้นเทอรี่บอกกับวินเซนต์ว่าตนรู้สึกชอบที่นี่และขออยู่ต่อสักระยะวินเซนต์จึงเสนอที่จะพาเธอไปดูงานในฟาร์มและจะสอนวิธีทำเนื้อรมควันให้ด้วยอีกฝ่ายตอบรับด้วยความยินดีแล้ววินเซนต์ก็พาเธอไปส่งที่โรงฆ่าสัตว์ก่อนบอกว่าตนจะไปเตรียมของสักครู่ซึ่งขณะที่เฒ่าชรากำลังจะออกไปเทอรี่ก็หอมแก้มเขาเป็นเชิงบอกว่าตนเริ่มมีความรู้สึกดีๆให้จากนั้นเทอรี่ก็เข้าไปสำรวจข้างในพยายามเรียนรู้วิธีใช้งานเครื่องมือต่างๆแต่แล้วไอด้าก็ออกมาต่อว่าและใช้กำลังเค้นถามว่าเธอเข้ามาที่นี่ได้ยังไงอีกฝ่ายบอกว่าตนได้รับอนุญาตจากวินเซนต์และเขาจะสอนฉันทำเนื้อรมควันไอด้าจึงกลับมาผ่อนคลายและเป็นฝ่ายพาเธอไปเดินชมการผลิตจากนั้นก็ชวนเทอรี่ไปที่ทะเลสาบเพื่อเล่นน้ำด้วยกันอีกฝ่ายที่อยากสนิทกับไอด้ามากขึ้นจึงตอบรับคำชวนแต่แล้วเมื่อทั้งคู่แหวกว่ายอยู่กลางสระไอด้าก็เผยตัวตนที่แท้จริงเธอใช้มีดโกนที่เตรียมมาเจาะห่วงยางตัวเองแล้วแสร้งทำทีเป็นจมน้ำและเมื่อเทอรี่พยายามเข้าไปช่วยอีกฝ่ายก็กดเธอลงไปหวังให้จมน้ำตายแต่วินเซนต์มาทันเวลาและช่วยเธอไว้ได้ก่อนพากลับไปที่โมเตลเพื่อปฐมพยาบาล หลังหญิงสาวได้สติไอด้าก็ขอโทษยกใหญ่ที่จะทำลงไปเพราะว่าตื่นตกใจเท่านั้นและขอบคุณที่เทอรี่ช่วยชีวิตเธอไว้หลังไอด้าออกไปเทอรี่ก็เผยความในใจที่มีต่อวินเซนโดยบอกว่าเธอตกหลุมรักเขาเต็มประดาก่อนเอามือเฒ่าชรามาลูบไล้เรือนร่างแต่อีกฝ่ายกลับขอให้เธออยู่และบอกว่าเราควรแต่งงานและบอกว่าเราควรแต่งงานให้ถูกต้องเสียก่อน วันต่อมาวินเซนต์ไปหาบาทหลวงบิลลี่เพื่อดูฤกษ์แต่งงานอีกฝ่ายกล่าวคำยินดีและบอกว่าตนจะจัดการเรื่องทุกอย่างให้เสร็จสิ้นพรุ่งนี้จากนั้นระหว่างทางกลับบ้านบิลลี่ก็เจอบรูซโดยบังเอิญจึงเข้าไปสอบถามว่ารู้เรื่องแต่งงานของวินเซนต์กับเทอรี่หรือยังซึ่งจะถูกจัดขึ้นพรุ่งนี้บรูซที่ได้ยินถึงกับสบถว่าเป็นไปไม่ได้และรู้สึกไม่พอใจอย่างมากที่ต้องสูญเสียหญิงที่ก็ชอบให้กับพี่ชายแท้ๆเป็นผลให้เขาบึ่งไปที่บ้านวินเซนต์ในทันทีเพราะคิดว่าเทอรี่ถูกบังคับไปแต่งงานเขาโวยวายเข้าไปคาดคั้นความจริงจากปากหญิงสาวแต่เมื่อรู้ว่าเทอรี่ปรารถนาเช่นนั้นบรูซก็ขานหัวชนฝาและถามว่าคุณเสียสติแล้วหรือไงทำให้ทั้งคู่มีปากเสียงอย่างหนักจนวินเซนต์ต้องคว้าลูกซองคู่ใจออกมาและยิงไล่ให้เขาไสหัวออกไป
Hayır. Hayır.
เย็นนั้นวินเซนต์เซอร์ไพรส์แหวนเพชรให้เทอรี่จนทำเอาอีกฝ่ายปลื้มใจอย่างมากไอด้าที่รู้เรื่องก็มาแสดงความยินดีและร่วมดื่มฉลองกับพวกเขาก่อนฉวยโอกาสที่เทอรี่เผลอแอบเทยาลงไปในแก้วแชมเปญของเธอเป็นผลให้หญิงสาวหมดสติในทันทีซึ่งนี่คือแผนการของวินเซนต์เพื่อที่เขาและน้องสาวจะได้เคลียร์ฟาร์มให้ดูดีและเตรียมของตกแต่งไว้สำหรับงานเลี้ยงพรุ่งนี้ ในช่วงหัวค่ำบรูซที่ยังคงโกรธเคืองพี่ชายจึงเริ่มสืบหาเรื่องแปลกๆในฟาร์มที่เขาสังเกตเห็นเมื่อไม่นานมานี้และพยายามมองข้ามมาตลอดหลังจากมองไปรอบๆบรูซก็พบบ่อน้ำใกล้กับโมเตลซึ่งเต็มไปด้วยซากรถที่ถูกทิ้งไว้หลายร้อยคันจากนักเดินทางหลายคนที่วินเซนต์ล่อลวงมาได้เวลาเดียวกันวินเซนต์และไอด้ามาที่ฟาร์มผักมนุษย์โดยเลือกเหยื่อที่บึกบึน3รายนั่นก็คือกลุ่มนักดนตรีชาวร็อกและใช้เครื่องหมุนสี่จ่อหน้าพวกเขาเพื่อสะกดจิตเมื่อทั้งสามเข้าสู่ภวังค์วินเซนต์ก็ผูกเชือกที่คอพวกเขาเข้ากับรถแทรกเตอร์และไอด้าก็ขับกระชากออกไปเพื่อทำให้มันหักเมื่อแน่ใจว่าตายแล้วจุดหมายต่อไปก็คือโรงฆ่าสัตว์เพื่อแปรรูปให้อยู่ในรูปแบบของเนื้อรมควันที่หอมหวานสำหรับแจกจ่ายในงานแต่งที่กำลังจะเกิดขึ้นอย่างไรก็ตามการที่วินเซนต์ลากสามร่างขึ้นมาพร้อมกันในครั้งเดียวก็ทำให้ดินเกิดโพรงและคลายตัวเป็นผลให้โบที่ยังมีชีวิตอยู่พยายามที่จะหลบหนีออกมา ด้านของบรูซแอบกลับมาที่โมเตลเพื่อช่วยเหลือเทอรี่แต่ไอด้าที่ย้อนกลับมาเพื่อกินของว่างเหมือนกันแอบได้ยินบรูซพยายามเกลี้ยกล่อมให้เทอรี่หนีออกไปเธอจึงซุ่มทำร้ายเขาจากข้างหลังจนแน่นิ่งไปก่อนใช้ปืนจ่อเทอรี่และพาเธอไปที่โรงงานแปรรูประหว่างนั้นโบก็หนีหลุดจากพื้นดินและช่วยเหยื่อคนอื่นๆออกมาได้สำเร็จแม้ว่าร่างกายของพวกเขาจะถูกบำรุงดูแลเป็นอย่างดีแต่ด้วยเส้นเสียงที่ถูกทำลายก็ทำให้ครวญครางในคอไม่ต่างจากซอมบี้ทั้งหมดมุ่งหน้าไปที่โมเตลอย่างเคียดแค้นหวังเอาคืนคนที่ย่ำยีพวกเขาอย่างสาสมด้านของวินเซนต์รู้สึกไม่พอใจที่คนรักรู้ความลับอันดำมืดของเขาและเทอรี่ก็รู้สึกผิดหวังเช่นกันจึงถ่มน้ำลายใส่หน้าเพื่อระบายความเกลียดชังทำเอาไอด้าหลุดหัวเราะออกมาเนื่องจากเธอไม่ต้องการให้วินเซนต์สมหวังในความรักอีกฝ่ายตวาดใส่น้องให้หุบปากและสั่งให้เธอไปพาตัวบรูซมาที่นี่ด้วยอีกคนแต่ขณะที่จะเดินกลับไปด้วยความชะล่าใจก็ถูกรุมทำร้ายจากเหล่าผลผลิตของเธอเอง ในฝั่งโรงงานแปรรูปวินเซนต์เปิดเผยสูตรลับของเนื้ออันโด่งดังให้ฟังได้บอกกับเทอรี่ว่าส่วนผสมหลักคือเนื้อคนและเหตุผลที่เขาทำเช่นนี้ก็เพราะโลกมีประชากรมากเกินไป ทำให้เกิดวิกฤตขาดแคลนอาหาร ดังนั้นการลดจำนวนมนุษย์จะช่วย balance สองสิ่งนี้ให้ควบคู่ไปได้ แถมข้อดีอีกอย่างคือถูกปากคนทั้งเมืองอีกด้วย เพราะธุรกิจของเขาอยู่มาได้อย่างยาวนานกว่า 30 ปี พอพูดจบก็เคลื่อนย้ายชิ้นส่วนไปยังห้องถัดไป เปิดช่องให้เทอรี่ที่ทนอยู่ต่อไป เปิดช่องให้เทอรี่ที่ทนอยู่ต่อไปไม่ได้ พยายามหนีออกไปจากที่นี่ แต่ดันพบว่าประตูล็อกและวินเซนต์ก็ตามมารมแก๊สยาสลบและจับเธอขึงพืชไว้บนสายพานลำเลียง ซึ่งตอนนี้วินเซนต์ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากฆ่าปิดปากเธอด้วยอีกคน แล้วโบที่ซุ่มดูอยู่ก็กระโจนลงมาจากหลังคา พยายามขัดขวางและช่วยคนรักสุดชีวิตแต่ร่างกายที่ขาดสารอาหารอย่างครบถ้วนเป็นเวลาหลายวัน ก็ทำให้สู้แรงอีกฝ่ายไม่ได้ จนท้ายที่สุดก็โดนวินเซนต์รัดคอและผลักลงไปในเตารมควัน ด้านของบรูซตื่นขึ้นมาพบปืนลูกซองของพี่ชาย จึงมุ่งหน้าไปที่โรงงานแปรรูปเมื่อเห็นว่าเทอรี่ถูกมัดอยู่ จึงพยายามเข้าไปช่วยเหลือแต่ดันพบว่าวินเซนต์ปรากฏตัวออกมาพร้อมกับเลื่อยไฟฟ้าขนาดใหญ่และสวมหัวหมูแทนหัวตัวเองเป็นหน้ากากที่น่ากลัว เขาผ่าปืนลูกซองจนขาดเป็นสองท่อนบรูซจึงควานหาอาวุธดื่นๆจนไปเจอเลื่อยไฟฟ้าอีกอันที่แขวนอยู่ไกลๆเป็นผลให้ทั้งคู่ดวลของมีคมอย่างเข้มข้นจนเลื่อยพลาดไปโดนระบบสายพานลำเลียงทำให้ร่างของเทอรี่เคลื่อนตัวไปหาใบมีดตัดเนื้ออย่างช้าๆและเมื่อเธอได้สติขึ้นมาก็กรีดร้องเสียงหลงอย่างคนกลัวตายแม้บรูซจะพลาดท่าและได้รับบาดเจ็บหลายแผลแต่เขาก็สวนกลับโดยแทงที่สี่ข้างของวินเซนต์จนได้รับบาดเจ็บเช่นกันและจังหวะที่ผู้ร้ายหยุดชะงักบรูซก็ปลดปล่อยเทอรี่ได้ทันก่อนกลับไปหาพี่ชายที่บาดเจ็บสาหัสแม้ทั้งคู่จะพยายามฆ่ากันในตอนแรกแต่เมื่อบรูซเห็นว่าพี่ชายกำลังจะตายเขาก็ทนนิ่งเฉยไม่ได้แล้วรีบเข้าไปช่วยเหลือในทันทีเมื่อวินเซนต์คิดว่าตัวเองคงไม่รอดแล้วจึงได้ลั่นประโยคสุดท้ายออกมาอย่างเหนื่อยหน่ายว่าขอให้บรูซช่วยทำลายฟาร์มและส่วนลับทั้งหมดจากนั้นก็คร่ำครวญว่าชีวิตของตนเป็นเพียงแค่เรื่องโกหกทั้งเพและเขาคือชายที่หลอกเก่งที่สุดเนื่องจากเนื้อของเขาใช้สารกันบูดมาตลอดพอพูดจบก็ขาดใจตายในทันทีจากนั้นบรูซและเทอรี่ก็ไปที่สวนผักมนุษย์และพบว่าไอด้าถูกฝังทั้งเป็นอยู่ในนั้นจากน้ำมือของเหยื่อที่เอาคืนอย่างเจ็บแสบที่สุดโดยที่หัวถูกปักลงดินและแน่นอนว่าในไม่ช้าเธอก็คงขาดใจตายอย่างทุกข์ทรมานซึ่งบรูซก็เลือกที่จะไม่ช่วยเหลือคนผิดแม้ว่าจะเป็นพี่น้องในสายเลือดก็ตามก่อนกล่าวว่าตัวเองโชคดีมากที่เลือกออกจากบ้านและเลิกสุงสิงกับทั้งคู่ตั้งแต่ตอน 11 ขวบอย่างไรก็ตามตอนนี้บรูซไม่เห็นวี่แววของเหยื่อเลยซึ่งดูเหมือนพวกเขาจะเดินออกไปที่ไหนสักแห่งและเทอรี่ก็ขอให้เขาเผาที่นี่ทิ้งซะเพื่อกำจัดต้นตอของความชั่วร้ายให้หมดสิ้นซึ่งอีกฝ่ายก็เห็นดีด้วยและหลังจากเพลิงลุกไหม้ไปทั่วป้ายไฟที่เขียนน Motell Hello ตัวอักษร O ก็ดับสนิทไปชั่วขณะหนึ่งก่อนจะมืดลงอย่างถาวรไปพร้อมกับจุดจบของคู่พี่น้องที่ชั่วช้าที่สุดแล้วหนังก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ท้ายที่สุดหนังก็ได้สื่อให้เราเห็นนะครับว่าธุรกิจใดที่ไม่ซื่อสัตย์กับลูกค้าหรือหลอกลวงผู้บริโภคจนนำไปสู่ความรุ่งเรืองนับเป็นการกระทำที่ไร้ยางอายอย่างมากการที่โฆษณาอีกอย่างแต่คุณภาพสินค้าที่ได้รับกลับต่ำกว่ามาตรฐานนั่นแสดงให้เห็นถึงการจงใจหลอกลวงแลกให้ได้มาซึ่งความสุขสบายของตัวเองโดยไม่สนว่าผู้บริโภคจะเป็นตายร้ายดียังไงและวินเซนต์ก็คือคนชั่วช้าสามานยังไม่ต้องสงสัยผลสุดท้ายการทุจริตในทางใดทางหนึ่งแม้ว่าจะมีเหยื่อหลายรายที่หลงเชื่อแต่สักวันมันก็ต้องพังอยู่ดีเพราะสิ่งที่ปิดบังมักถูกเปิดโปงได้ง่ายกว่าความซื่อสัตย์และคนที่ซื่อตรงโปร่งใสมักไม่มีอะไรให้ต้องกลัวเพราะพวกเขายืนอยู่ข้างความถูกต้องตั้งแต่เริ่มแต่กลับกันพวกที่ทำนาบนหลังคนเบียดเบียนหรือขูดรีดเอาเปรียบผู้อื่นโดยขาดความเมตตาก็จำต้องใช้ชีวิตอยู่ในเงามือจับจ่ายใช้สอยบนความทุกข์ของผู้อื่นอยู่เสมอซึ่งสิ่งเหล่านี้จะกลายเป็นตราบาปอยู่ในใจไปชั่วชีวิตและสุดท้ายจุดจบก็มักลงเอยที่คุกแทบทุกราย แต่เดี๋ยวก่อนสำหรับคนที่สนใจ Netflix ราคาถูกก็อย่าลืมแอดไลน์ที่อยู่ใน Description หรือสแกน QR Code ที่ปรากฏบนหน้าจอก็ได้ครับ Motell Hell ได้คะแนนจากเว็บ IMDb อยู่ที่ 6 คะแนน และเว็บ Rotten Tomato อยู่ที่ 65% หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมสปอยหนังเรื่องใหม่ในคลิปต่อไปครับ